ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายสุพจน์ต่ออาจหาญ กระผมนายอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนภาคโลกประจำปีพ.ศ. 2566 ในนามของเครือข่ายทสม.จังหวัดระยอง และรักษาไว้ซึ่ง สถาบันชาติ
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน พุทธศักราช 2562 กระผมนายณัฐ โกเกศร ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดระยอง ในนาม
ที่ ทั้งภาคเครือข่ายทสม.แล้วก็ภาคเอกชน
และลำดับที่2นะคะนายสุริยาข่าวไทยเพิ่มพูนสุขนะคะผู้สมนะคะ
โอเคครับ
ขอเสียงปรบมือให้ทั้ง4ท่านด้วยนะคะ ขออนุญาตกดไลค์หน่อยค่ะ นะคะ ทำดีต้องกดไลค์ค่ะนะคะ แม้อยู่ภายใต้แมสแต่ก็ทำตามยิ้มได้นะคะ1 2 3ยิ้มค่ะ
กุ้งมันมีกุ้งข้างใน
นิ่งก็ฟัง ขึ้นฝั่งนายไม่ไปดูตัวนี้นาย ลอกคราบ ลอกคราบลอกคราบ
ก็ตายมั้งแล้วเบียดกัน เคลียร์หน่อยโอ้
มันจะอ่อนไง
เราจะมีปัญหาดังต่อไปนี้หนึ่งอาหารจะไม่พอ เขาก็ไปทำพืช GMO ตัดต่อพันธุกรรม น้ำแต่จะหายากมาก ตอนนี้ท่านซื้อน้ำอยู่ไม่ใช่หรอต่อไปหายากกว่านี้ นะ สามน้ำมันจะกลายเป็นทองคำดำแล้วเป็นไงครับมนุษย์จะแย่งกัน จะรบราฆ่าฟันเพื่อแย่งทรัพยากรของคุณ นะครับ มันเกิดสิ่งที่ท่านทำวันนี้จะกลายเป็นผลในวันข้างหน้า นะครับ ไม่ใช่ทำเพื่อตัวท่านเองขอโทษนะครับ สภาวะแวดล้อมมันเกิดจากอะไร ไอ้การเปลี่ยนแปลงของโลก มันมีศัพท์อยู่สองคำคือโลกหรือ climate change เนี่ยจะเป็นภาพรวม มันคือการเปลี่ยนแปลงคือเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อน ไอ้กลัวร้อน นะครับเขากลัวร้อน เพราะว่าอะไรครับ พอร้อนปั๊บน้ำแข็งละลาย